ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไ,ไทยรรทททเยยอะว่ป็นกชาไขไขทงทุส oh